มีใครนอนอยู่เฉยๆแล้วได้ดิบได้ดีบ้าง ดูตัวเองผิดตรงไหน แล้วรีบแก้ไข ทำไม่ถูกก็ทำเสียใหม่ให้ถูกต้อง คำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทครับ ในเดือนเมษายนจะมีวันสำคัญก็คือวันสงกรานต์ ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ของทุกๆลัคนาราศี แถมยังเป็นปีใหม่ของชาวไทย ที่ให้เป็นปีใหม่ก็เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ โคจรขึ้นได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะ มหาอุดหมายถึงว่ากำลังสูงส่ง กำลังสูงสุดอยู่ในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ เวลา สามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสามสิบหก วินาที นางสงกรานต์ปีนี้ชื่อว่ารากสดเทวี อาหารนะครับ หรือภัตตาหารก็คือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศิลป์ เสด็จสายญาติ หลับเนตรมาบนสุกร มาดูทางด้านดวงดาวกันบ้าง ดวงดาวเนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นมหาอุด ส่งกำลังในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะ ไปยังดาวพระอังคารด้วยนะครับ ส่งกันไปส่งกันมา อาทิตย์เจอพระอังคารเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างนะ ที่จะ ร้อนแรงหน่อยนะ เปรียบเสมือนอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟ อังคารเป็นธาตุลมกรดนะครับ ทั้งไฟทั้งลมนะครับ ส่งผลต่อทุกๆลัคนาเลยนะ แต่ยังโชคดีนะ ที่มีดาวพระพฤหัสนะ เปรียบเสมือนของดีของเย็นเหมือนดอกบัวเนี่ยนะครับ โคจรคุ้มโทษคุ้มภัยให้ ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าพระอาทิตย์ถึงพระอังคารอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ปีใหม่ นะครับ สงกรานต์นี้ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ พระอังคารเองเนี่ยนะครับ ก็ย้ายเรือนในวันเดียวกัน คือวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะครับ วันเดียวกันเลยกับดาวพระอาทิตย์ เราตั้งสมการไว้แบบนี้กันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละดวงดาวเนี่ยส่งผลส่งกำลังอย่างไรบ้างให้กับทุกๆลัคนาราศี ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในประโยชน์ต่างๆ จะได้รู้ทันดาว เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ดาวแรงๆนั้นจะมามีผลกระทบในดวงชะตา ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ กับดาวพระอาทิตย์ในวันสงกรานต์ของชาวลัคนาราศีตุลหรือทุกๆลัคนาเนี่ยก็จะย้ายเรือนบังเอิญจังเลยนะครับว่าวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เนี่ยดาวคู่นี้ย้ายพร้อมกันในวันเดียวกันนะครับ พระอังคารเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนการเงินนะที่ผ่านมาไปตกในเรือนของมรณะ พอไปตกในเรือนของมรณะเนี่ยการเงินของชาวลัคนาราศีตุล จ่ายอย่างเดียวเลยนะมีแต่เรื่องรายจ่ายเก็บไม่อยู่หาได้มาจ่ายออกไปหาได้มาจ่ายออกไป อารมณ์ในลักษณะแบบนี้จะจบสิ้นลงแล้วนะครับในวันสงกรานต์นี้เลยนั่นแสดงว่าสภาพคล่องทางการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือข้อดีข้อที่หนึ่ง มาดูกัน ว่าพระอาทิตย์มีความหมายในทางใดพระอาทิตย์มาจากภพลาภะนะครับมาจากช่องดีอีกแล้วดีมากๆด้วยนะครับลาภะไปเป็นมหาอุด ใน ภพปัตตนิเล็งเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีตุล ลาภะคือความสำเร็จนะลาภะของราศีตุลเนี่ยเขาเรียกความสำเร็จได้เริ่มต้นขึ้นแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับวันสงกรานต์จึงเป็นปีดีเลยนะปีเนี้ยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นปีดีของชาวลัคนาราศีตุลที่จะสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จ ดังนั้นนะครับชาวลัคนาราศีตุลใครที่คิดจะทำอะไรวางแผนจะทำอะไรนะปกติเจ้าแผนการอยู่แล้ว ก็สามารถนะครับเริ่มต้นได้ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นี้ไปเลยนะครับ พอมาพูดถึงดาวสั้นๆและมาระยะสั้นมาพูดถึงดาวระยะยาวกันบ้างอย่างดาวพระพฤหัส พระพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็เคลื่อนที่นะมาอยู่ในภพปุตตะเห็นไหมภพปุตตะคือการเริ่มต้นอีกแล้ว อาทิตย์ก็มาจากลาภะ มาจากการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จพระฤหัสก็มาช่วยเกื้อหนุนอีกระลอกหนึ่ง ดังนั้นนะครับสงกรานต์นี้จึงเป็นวันมงคลเหลือเกินนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล พระพฤหัสนี่นะครับจะย้ายเรือนทีจะอยู่ทีเนี่ยอยู่ยาวๆไปเลยอยู่ไปถึงช่วงกันยาปลายกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นนะครับตั้งแต่เมษาเรื่อยไปจนถึงกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ลัคนาราศีตุลจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาบางคน ไม่มีบุตรก็ได้บุตรนะครับได้บุตรออกมาแล้วก็ได้บุตรที่ดีอย่างนี้นะนะครับได้บริวารที่ดีเข้ามาเพราะพระหัสมาอยู่ในภพปุตตะนะครับแปลว่าได้บริวารที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับชาวตุลนะมีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องความเป็นมงคลทั้งนั้นสงกรานต์ก็จึงเป็นวันที่ควรที่จะไปเติมบุญเติมกุศลตามหลักศาสนาของแต่ละบุคคลนั่นแหละนะครับ อธิษฐานขอไปเลยว่า สิ่งใดๆที่ข้าพเจ้าคิดที่จะเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นและสำเร็จนะคิดแค่นี้นะครับราบรื่นและสำเร็จ และมันจะเป็นผลดีไงเพราะว่าดาวทุกดวงนะครับมาเอื้อประโยชน์เหลือเกินนะครับตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นี้เป็นต้นไปให้กับชาวลัคนาราศีตุล ตุลหลายๆคนบอกว่าจะเริ่มต้นทำอะไรมันก็ต้องใช้ทรัพย์นะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ จึงเป็นตัวบอกจึงเป็นตัวเอื้ออำนวยเหลือเกินนะครับที่ชาวตุลเนี่ยสามารถมีเกณฑ์ดีที่จะไปขอกู้นะธนาคารแล้วได้ทรัพย์กลับมาในการลงทุนในการเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วย แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องบอกว่า ดาวมฤตยูเนี่ยยังคงเล็งลัคนาดวงชะตาของชาวตุลอยู่นะ จะทำธุรกิจอะไรก็ต้องเชื่อมั่นตัวเองเป็นหลักๆถ้าไปร่วมหุ้นกับใครไปร่วมลงทุนกับใครเนี่ย ดูให้ดีๆนะครับหรือว่าทำเอกสารสัญญาให้ดีๆเลยเพราะมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นตัวแทนของดาวบาปเคราะห์เลยนะ เวลาให้โทษใครเนี่ยให้มากเหลือเกิน ที่ผ่านมาก็ให้โทษมาแล้วนะครับกับชาวลัคนาราศีตุลจังหวะนี้เขาเรียกพักนะพักให้หมายถึงพักผ่อนนะครับ ยังไม่ได้ให้โทษในลักษณะแบบที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาให้คุณดีต่างหากในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนการเปลี่ยนแปลงตัวตนเองอย่างนี้นะครับยังคงมีเข้ามาอยู่ในเมื่อดาวของการเปลี่ยนแปลงมาในลักษณะแบบนี้ นะครับเวลามีหุ้นส่วนมันยังไม่นิ่งไงนะครับมันก็เลยต้องมองว่าให้ทำสัญญาดีๆนะครับทำเอกสารดีๆไว้ใจตัวเองให้ให้มากแล้วมันจะเกิดในแต่เรื่องดีๆให้กับดวงชะตามฤตยูเนี่ยนะครับยังเป็นตัวแทนของโลกออนไลน์นะครับที่มีอิทธิพลมีบทบาทเข้ามาเห็นไหมในช่วงหลังๆเนี่ยดาวของสื่อออนไลน์ขายสินค้าออนไลน์นะไปตีตลาดห้างร้านต่างๆตีตลาดคนที่มีหน้าร้านด้วยนะ เลยทำให้ว่าเรื่องแบบนี้เราดึงเข้ามาดึงเอามาใช้ประโยชน์ให้กับตัวตุลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วจะเป็นหนึ่งในลัคนาหลักๆด้วยนะครับที่จะได้ประโยชน์จากการใช้ สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย เข้ามาใช้ร่วมกับชีวิตประจำวันนั่นเองเดี๋ยวพอสัก กลางกลางปีเป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นว่าไอ้เรื่องของโซเชียลเรื่องของพวกนี้เนี่ยนะครับจะมาสร้างรายได้นะที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลแบบเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว มาดูดาวพระเคราะห์อื่นๆอีกนะครับดาวพระราหูเนี่ยที่เคยสร้างความวุ่นวายนะครับปั่นป่วนในเรื่องของสมองในเรื่องของความคิดนั้นไปตกในเรื่องของมรณะ ในจังหวะมรณะในลักษณะแบบนี้เนี่ยพระเสาร์ดันเดินขึ้นมาเกื้อหนุนกับพระราหูอีกระลอกหนึ่งแต่เขาเรียกว่ามาเกื้อหนุนแบบเป็นช่วงจังหวะไปไม่ได้มาตลอดเวลาอะไรหรอกนะครับเสาร์กับราหูเนี่ยยังคงเป็นมิตรแท้นะครับมิตรถาวรที่ดีแต่ให้คุณเรื่องอะไรใน ชาวลัคนาราศีตุลล่ะ ก็เรื่องของสินค้าแหละนะครับที่เขาเรียกว่าขายส่งนะก็เวลาเราจับอะไรเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าส่งเป็นช่วงๆไปเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องอาอาศัยเรื่องของจับมาแล้วรีบปล่อยนะครับซื้อมาแล้วรีบปล่อยออกไปไม่ต้องค้างสต็อกยังคงเป็นข้อดีเข้ามาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะแต่ต้องจับเร็วแล้วปล่อยให้เร็วมากๆเลยนะครับไม่งั้นค้างไว้เดี๋ยวอ่วม ทางด้านของดาวพระราหูเนี่ยความหมายหลักๆก็คือบริวารนะครับ คนราลัคนาราศีตุลเนี่ยมักจะได้บริวารที่มีความฉลาดนะฉลาดมากๆดังนั้นเมื่อเขาฉลาดมากๆพอมาร่วมงานกับเราเนี่ยนะครับเหมือนประมาณว่า เราจะบังคับอะไรเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะเดี๋ยวพอมีเรื่อง ราวต่างๆไปบีบบังคับกันต้องทำตามกฎเกณฑ์ให้เนียบนะครับแบบชาวลัคนาราศีตุลวางเอาไว้เนี่ย ปีนี้จึงเป็นปีที่มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนบริวารบ่อยแล้วกันนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยได้คนดื้อเข้ามาอย่างนี้ไงนะ แก้ไขอย่างไรดีล่ะแก้ไขด้วยการที่ไม่ต้องไปบีบบังคับอะไรเขามากมายนะครับให้เขาทำงานเนี่ยนะเหมือนแบบเราสั่งเอาไว้แบบนี้แล้วตั้งเป้าให้เขาไปทำก็ปล่อยเขาไปทำนะครับแล้วจะเขาก็จะสามารถสร้างผลงานที่ดีเนี่ยนะกลับเข้ามาให้เราได้แต่ถ้าเราไปทำให้เขาตามเกณฑ์เราอะไรแบบนี้นะบางครั้งมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะปีนี้ ทีนี้นะครับอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเกณฑ์ดาวดีๆเนี่ยมาให้คุณตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นี้ใครที่จะเริ่มต้นหรือนำผลประโยชน์อย่างมฤตยูพฤหัสเข้ามาก็คือเรื่องของโลกโซเชียลเรื่องออนไลน์เข้ามาหรือว่าใครมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วลงมือทำเนี่ย ถามว่าจะมีข้อดีได้อะไรเป็นกำไรหรือได้อะไรเป็นผลประโยชน์ในช่วงปีนี้ล่ะนะครับก็ต้องมาดูจากดาวพระเสาร์นะพระเสาร์เองเนี่ยนะครับเจ้าเรือนของภพปุตตะมาเป็นพันธุเจ้าเรือนของภพพันธุเองก็มาเป็นพันธุพันธุคืออะไรบ้านรถ ที่ดิน เป็นยังไงล่ะครับถ้าชาวลัคนาราศีตุลจับจุดให้เจอหาจุดตัวเองเด่นๆให้เจอแล้วนำดาวนะครับที่ผมกล่าวไปคือเรื่องของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องผลสุดท้ายแล้วเงินดีไหมล่ะเงินดีแล้วก็จะสามารถนำไปซื้อบ้าน ซื้อรถนะครับ เป็นของขวัญ ให้กับ ตัวชาวลัคนาราศีตุลเองได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนั่นแสดงว่าดาวในช่วงจังหวะสงกรานต์เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่า หลายๆอย่างจะเริ่มพลิกฟื้นนะครับกลับมาดีทำให้กับชาวลัคนาราศีตุลนั้นสามารถตั้งตัวตั้งตนได้มีบ้านมีรถมีที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยเพราะดาวพระเสาร์เขามายืนรออยู่แล้วไง นะแต่ดาวพระเสาร์อยู่นานเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆยังมีในระยะยาวๆนอกจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วปี หกห้า ก็ยังดีอีกนะครับจากกำลังของดาวพระเสาร์แต่ดีในเรื่องของอ่าบ้านรถที่ดินนะแต่เนื้อทางกว่าจะได้มาเนี่ยนะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ก็จะสามารถไขว่คว้าเอามาได้นั่นเอง ความรักกันบ้าง นะเรื่องอื่นๆดีแล้วความรักดีไหมล่ะก็ต้องบอกว่าความรักเห็นดาวแบบนี้แล้วก็ยังมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่งนะเหมือนภาวะทางอารมณ์ยังแกว่งๆกันอยู่เลยทำให้ว่ามีโอกาสนะครับที่จะอ่าไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าสำหรับคนโสดเนี่ยยิ่งโสดมานานๆนะยังเป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสพบคู่เจอคู่มีคู่แต่งงแต่งงานอะไรกันไปได้อยู่นะเพราะนั้นเป็นถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณสำหรับคนโสดแต่ให้โทษสำหรับคนมีเจ้าของแล้วนั่นเองแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ย ชาวตุล ก็ต้องเชื่อตัวเองรักตัวเองให้มากเพราะว่า อนาคตมันมาแล้วไงนะครับ เรื่องรักจึงมองเป็นเรื่องรองๆนะครับของชะตาชีวิตเพราะว่าเดี๋ยว จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินอีกเวลาไปร่วมหุ้นเวลาไปลงทุนกับใครแต่ก็ต้องเชื่อตัวเองเป็นหลักๆนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ร่ำรวยปราศจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ